สวัสดีค่ะ พี่นี้สวัสดีค่ะ ทักทายได้แบบเอ่อสุขสันต์วัน Christmas หน่อย <laughs> วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาดูต้น Christmas ของบริษัทนะคะ เปิดมาเดือนปีหนึ่งแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเก็บแล้วค่ะ เพราะมันกำลังจะหมด Christmas แล้ว นี่คือโปรเจกต์ของบริษัทเรานะคะ นี่คือการรีวิวบริษัท อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ จริงๆจริงๆน่าจะถ่าย
มันติ้งไม่รับให้พี่เลยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมทำไมไม่รับให้พี่หรอ กลับกันกลับเป็นเสนาเลยเหมือน
เจียนเนี่ย
ไม่ได้พรุ่งนี้กลางวันใครจะกินหมูกระทะกลางวันเลย
น้องมีกลับวันไหนนะพรุ่งนี้ปะ
อ๋อพรุ่งนี้เย็นแต่เปิดตอนบ่ายสาม
เย็นเหมือนกัน
มีที่
ต้องจองปะล่ะ มันต้องจองไหม
ตอนเที่ยง
ถ้านั่งเป็นบาร์แต่ถ้านั่งบาร์กูบอกมันออกไปพร้อมกันอีกอะมันต้องเยอะมันจะไม่นั่งมันอาจจะมันอาจจะไม่ได้นั่งติดกันมันจะนั่งแบบนั่งกันเรา
เคลียร์พื้นที่ให้ vlog ของเรา
โอ้
ก็เลย
ไม่ไม่ หนึ่งคำหนึ่งคำใหญ่ไปปะ
ไม่ใหญ่เล็ก
อู้
ถามคนในกล้องเปล่า
ไม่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 หมายถามทุกคน ถามว่ามันมันใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่
พี่ว่าเนื้อใหญ่
มันจะได้อยู่ด้วยกันมันจะได้
เอาเอาเล็กๆเพราะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ทำได้ you can do it.
Thank you. Let's go. นี่คือการกินอาหารที่
มันก็มาเอง
อืม
เนื้อดีมากเลย อยากกินเนื้อเฉยๆเลยอ่ะ
จูเทไข่ลงไปเลย
แล้วก็บดนะ บอก
ลองกินแบบแบบ อืม
แต่แม่หนูอะชอบมันบดแบบที่ที่มีน้ำเหรอ
อ๋อน้ำเกรวี่
อืม
หนูไม่ใช่คนชอบเข้าครัวแล้วก็เป็นคน เหมือนทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็ติดล้างมืออะมึงวันนั้นที่กูทำอะไร ถือว่าเป็น
กดเลยนะ กดแล้ว